คอหมูย่างคลุกฝุ่นถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดเมนูปาร์ตี้ยอดนิยมเลยนะครับผมวันนี้ผมมีสูตรเด็ดมาฝากเลยนะครับสายปาร์ตี้สายกับแกล้มนี่ห้ามพลาดเลยนะครับผมสูตรนี้มีความหอมเผ็ดนิดรสชาติอร่อยจัดจ้านถูกใจแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราไปดูสูตรและลงมือทำกันเลยนะครับนี่ครับอีกหนึ่งทีเด็ดความหอมอร่อยของเมนูนี้อยู่ที่ตัวข้าวคั่วเลยนะครับนี่เป็นสไตล์ข้าวคั่วทำลาบนะครับผมใส่ใบมะกรูดตะไคร้ลงไปคั่วด้วยนะครับก็นำไปปั่นรวมเลยนะครับผมตัวคั่วเราจะหอมน่าทานมากเลยนะครับนี่ครับปั่นเสร็จก็จะประมาณนี้ตัวนี้ก็เพิ่งคั่วเสร็จนะครับผมใหม่ๆเลยนะครับวันนี้ผมใช้เป็นตัวคอหมูย่างเป็นคอแท้เลยนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสักสองกิโลกรัมตัวนี้นำไปจิ้มแล้วก็ตัดแต่งนิดนึงได้ครับเดี๋ยวเราไปดูสูตรหมักกันเลยนะครับผมอย่างแรกเป็นกระเทียมสักสิบกีบนะครับแล้วก็รากผักชี สี่ถึงห้า ชิ้นเครื่องจะไม่ได้ใส่เยอะมากนะครับเพราะว่าสูตรนี้จะมีพริกข้าวคั่วเพิ่มอยู่นะครับพริกไทยนิดหน่อยสักหนึ่งช้อนชาตามด้วยเป็นซอสปรุงรสฟ้าเขียวประมาณสักหนึ่งทัพพีครึ่งแล้วก็จะมีซอสหอยนางรมเท่าๆกันเลยนะครับผมสักหนึ่งทัพพีครึ่งตามด้วยรสดีประมาณสักหนึ่งส่วนสี่ทัพพีหรือประมาณสักหนึ่งช้อนแกงนะครับซีอิ๊วดำนิดหน่อยครับผมนี่ฮะนมข้นจืดลงไปด้วยนะครับหมูเราจะได้นุ่มน่าทานประมาณสักหนึ่งทัพพีน้ำตาลปี๊บนี่ประมาณสักสองช้อนพูนเป็นช้อนแกงนะครับถ้าใครไม่ชอบติดหวานเยอะก็ให้ลดน้ำตาลได้นะครับผมใส่ประมาณนี้กำลังดีเลยครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับผมตัวนี้ถ้าใครมีเวลาเยอะก็หมักทิ้งไว้สัก สามถึงหก ชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนเลยก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเราแบบเร่งรีบก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็พอได้อยู่นะครับตัวนี้ผมหมักทิ้งไว้ได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะนำข้าวคั่วแล้วก็พริกที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับผมใส่ลงไปประมาณนึงเลยนะครับผมหอมจริงนะครับตัวข้าวคั่วสูตรนี้ใส่ลงไปประมาณอย่างละ ห้าหก ช้อนได้ครับตัวพริกนี่ถ้าเราไม่ชอบเผ็ดมากก็ให้ใส่ไปสักสองช้อนได้ครับนี่ครับใส่ตามใจชอบได้เลยนะครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เตรียมขึ้นย่างได้เลยนะครับวันนี้ผมจะใช้เป็นเตาย่างถ่านนะครับในการย่างหรือว่าใครจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนก็ทำได้เหมือนกันนะครับเอาที่เราสะดวกเลยนะครับผมสายปาร์ตี้สายกับแกล้มต้องลองครับผมสูตรนี้เด็ดจริงนะครับชอบเครื่องแน่นหน่อยก็โรยพริกข้าวคั่วเพิ่มได้นะครับส่วนของผมนี่จะโรยเพิ่มนิดนึงแทนบางตัวที่หลุดไปนะครับไม่ต้องย่างไฟแรงจนเกินไปนะครับผมเดี๋ยวตัวพริกข้าวคั่วไม่หมดไม่อร่อยนะครับนี่ครับย่างประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับผมเราจะหั่นทานแบบนี้ก็อร่อยแล้วนะครับหรือว่าอยากจะมีน้ำจิ้มทานด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูสูตรกันครับอย่างแรกนี่เป็นน้ำมะขามประมาณหกช้อนแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาประมาณเก้าช้อนครับผมน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปประมาณสักหนึ่งช้อนครึ่งเป็นช้อนแกงนะครับแล้วก็จะมีข้าวคั่วใส่ลงไปเกือบสองช้อนเลยนะครับผมตามด้วยเป็นพริกป่นใส่ลงไปทั้งหมดสามช้อนนะครับผงนัวชูรสตามใจชอบนะครับผมแล้วก็จะใส่มะนาวลงไปด้วยประมาณสักหนึ่งลูกตัวนี้ลองชิมดูก่อนนะครับผมถ้าเปรี้ยวน้อยก็ค่อยเพิ่มมะนาวได้ครับเพราะว่าน้ำมะขามแต่ละที่เปรี้ยวไม่เท่ากันนะครับผมใส่หอมรวมชีไทยชีฝรั่งแล้วก็มะนาวหั่นซอยด้วยนะครับครับหอมแดงนิดหน่อยตัวน้ำจิ้มเราก็จะได้ประมาณนี้ครับผมน้ำจิ้มแจ่วนะครับทานกับคอหมูย่างคลุกฝุ่นเรานะครับผมเป็นกับข้าวก็ได้หรือว่าเป็นกับแกล้มนี่เด็ดเลยนะครับเมนูนี้คอหมูย่างฉ่ำๆมีความหอมพริกข้าวคั่วเผ็ดนิดหน่อยครับผมถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับใครนี่ยังไม่เคยลองทานนี่ต้องจัดแล้วนะครับผมอร่อยเด็ดจริงครับเมนูนี้ไปลองทำตามกันดูได้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับมาทานด้วยกันนะครับผมนี่ครับเด็ดๆเลยนะครับ